แบบนี้เลยนะคะ ต้องเก็บความชื้นได้สูงอย่างนี้เลย เหมือนฟองน้ำเลยนะคะ แล้วก็จะเย็นมากนะคะ อันนี้คือเราจะต้องปรับที่ดินนะคะ สองนะคะ ที่เราควรจะปรับก็คือ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ ถึงเวลาหน้าร้อนต้องปฏิวัติกันแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมารู้จักเทคนิควิธีการปลูกผักหน้าร้อนนะคะ ว่าปลูกอย่างไรและมีวิธีเทคนิคอย่างไรที่ทำให้ผักของเราเนี่ยยังเจริญเติบโตแข็งแรงได้จนสามารถทานได้และจำหน่ายได้นะคะ เนื่องจากมีทุกคนเลยนะคะ หลายๆคนถามหมูอ้วนมานะคะ ถึงว่าหน้าร้อนเนี่ยเราจะทำยังไงกับผักดีนะคะ จะปลูกแบบไหนวิธีการเป็นอย่างไร วันนี้หมูอ้วนจะมาเฉลยและบอกเทคนิคพิเศษกับทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ ถ้าใครมีแปลงผักแบบนี้นะคะ ก็หายห่วงเลยถึงแม้จะไม่มีหลังคาจะเป็นกระบะปลูกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยแค่รักษาความชื้นระหว่างวันรดน้ำเช้าสายบ่ายเย็นสี่เวลานะคะ ก็จะสามารถดูแลผักขายได้ในช่วงหน้าร้อนหรือทานได้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ แปลงแบบนี้เนี่ยก็ต้องปรุงดินสูตรของหมูอ้วนไว้เลยนะคะ รับประกันได้เลยว่าปลูกได้แน่นอน เอ๊แต่ถ้าไม่มีแปลงผักแบบนี้จะทำยังไง เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ปลูกผักกับพื้นดินนะคะ ไม่มีแปลงผักยกสูงไม่มีหลังคาเลยเนี่ย จะปลูกผักด้วยเทคนิคอะไรในหน้าร้อนไปค่ะ ตามหมูอ้วนไปเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่หมูอ้วนได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ บ่อเงินบ่อทองเป็นกรอบไม้เชอร่าที่รีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึง สาม ข้อที่เราควรจะจัดการในช่วงหน้าฤดูแล้งกับการปลูกผักสไตล์นี้นะคะ ไม่มีโรงเรือนไม่มีหลังคาเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหมูอ้วนจะบอกเลยนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งที่ทุกคนจะต้องจัดการคืออะไร ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ดินที่เราจะนำมาปลูกในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยจะต้องเป็นดินที่เก็บความชื้นได้สูงนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีเหมือนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าต้องเก็บความชื้นได้สูงมากเลย อย่างเช่น ถ้าหมูอันนี้หมูอ้วนรดน้ำไปแล้วนะคะ นี่ดินจะต้องดีแบบนี้เลยนะคะ ต้องเก็บความชื้นได้สูงอย่างนี้เลย เหมือนฟองน้ำเลยนะคะ แล้วก็จะเย็นมากนะคะ อันนี้คือเราจะต้องปรับที่ดินนะคะ สองนะคะ ที่เราควรจะปรับก็คือเราจะต้องปูผ้านะคะ ด้านล่างที่พื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกสีดำหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือเราปูไว้เพื่อให้ น้ำที่เราลดน้ำไปในดินในแปลงดินของเราเนี่ยระบายออกได้น้อยที่สุดระบายออกได้ช้าที่สุดนะคะเพื่อช่วยให้แปลงดินของเราเนี่ยชุ่มชื้นอยู่ตลอดทั้งวันนะคะและข้อที่สามนะคะที่เราจะต้อง ควรจะทำนะคะก็คือการคลุมหน้าดินนะคะถ้าใครมีฟางก็คลุมหน้าดินด้วยฟางแบบที่หมูอ้วนทำอยู่นะคะเพื่อลดการระเหยน้ำขึ้นจากอากาศเนี่ยได้น้อยได้ช้าลงนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครไม่มีฟางเนี่ยก็สามารถใช้ใบไม้ใบหญ้าเนี่ยคลุมได้นะคะเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ดินระเหยนั่นเองนะคะนี่ก็คือสามข้อใหญ่ๆเลยนะคะที่เราควรจะต้องปรับปรุงแล้วก็ช่วยเหลือต้นพืชต้นผักสลัดของเราในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยแหละค่ะเทคนิคดีๆที่หมูอ้วนจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะแต่ว่ายังไม่จบเท่านี้นะคะเพราะว่าหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยเราจะต้องมีเทคนิคพิเศษอีกหลายอย่างเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปปลูกผักด้วยกันก่อนนะคะแล้ววันนี้พอเราปลูกผักไปแล้วตอนนี้แปดโมงกว่าๆนะคะเดี๋ยวหมูอ้วนจะปลูกผักแต่เช้าเลยนะคะแล้วสิบโมงกับบ่ายสองกับบ่ายโมงนะคะหมูอ้วนจะพาทุกคนเนี่ยมาลดน้ำแล้วก็มาดูสถานการณ์ด้วยว่าช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งแล้วเราปลูกผักตอนเช้าเนี่ยแต่ช่วงสายเนี่ยผักเราจะเป็นยังไงนะคะจะได้แนะนำวิธีการเทคนิครดน้ำให้ทุกคนไปในตัวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาปลูกผักกันก่อนเลยนะคะ เทคนิคของการทำระยะห่างของต้นผักสลัดก็สำคัญนะคะเดี๋ยวหมูอ้วนจะแจ้งจะแนะนำนะคะเราก็จะทำแบบนี้เลยนะคะก็คือหลุมแรกเนี่ยเราจะชิดฝั่งนี้นะคะนี่ก็คือหลุมที่หนึ่งใช่ไหมคะหลุมที่สองเนี่ยเราจะมาชิดฝั่งนี้เพื่อที่จะกะระยะได้สม่ำเสมอกันนั่นเองนะคะหลุมที่สามเนี่ยเราก็จะจับกลางไว้นะคะ หลุมที่สามจับกลางไว้และเราก็จะมาที่สี่กับที่ห้านั่นเองนะคะอันนี้ก็ระยะห่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ หรือจะยี่สิบคูณยี่สิบก็ได้นะคะแต่ว่าแปลงนี้หมูอ้วนจะเอาระยะห่างที่ยี่สิบห้านะคะนี่เราก็จะได้ผักแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างของหลุมเนี่ยก็ระยะห่างก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะด้วยการคำนวณจากที่หลุมแรกอยู่ฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำหลุมสุดท้ายก่อนนะคะแล้วเราก็ทำหลุมกลางแล้วก็ซ้ายขวาเหมือนกันนั่นเองพอเวลาผักเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นแถวตรงเป็นระเบียบเนี่ยเราก็จะจัดการกับโรคและแมลงได้ง่ายที่สำคัญเนี่ยเวลาให้ปุ๋ยนะคะก็จะให้ได้ง่ายนะคะเป็นแนวตรงแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเป็นเทคนิคที่เราควรจะทำให้ผักของเราเนี่ยตรงเป็นระเบียบนั่นเองนะคะเดี๋ยวหมูอ้วนขอจัดการแปลงก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะคะ หมูอ้วนทำการปลูกผักสลัดเสร็จแล้ว สี่ แปลงนะคะ ก็จะมี Butterhead Green Oak Red Oak แล้วก็ Finlay นะคะ ตานี้เดี๋ยวระหว่างวันนี้นะคะ หมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูช่วงเวลาที่ควรจะรดน้ำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนอาจจะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะ พอเราปลูกเสร็จช่วงเช้าเนี่ย เรารดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วเดี๋ยว สิบโมงครึ่งหมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูแปลงผักแล้วก็จะได้รดน้ำด้วยกันค่ะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนเนี่ยมาดูผักที่หมูอ้วนปลูกเมื่อเช้านี้นะคะ ว่าผักเนี่ยจะมีอาการอย่างไร แล้วก็ยังสดชื่นอยู่ไหมหรือเหี่ยวเฉานะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่ไงนะคะ นี่ก็คือผักที่หมูอ้วนปลูกเมื่อเช้านี้นะคะ สังเกตได้ว่าผักก็ยังไม่เหี่ยวเฉามากนะคะ ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าเราก็ควรที่จะรดน้ำให้เขาได้แล้วช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟิลเล่ เมื่อกี้ Butterhead นะคะ ฟิลเล่ก็ยังโอเคนะคะ ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเราไม่รดน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะเฉาแล้ว เราจะต้องให้น้ำเขาระหว่างวันนั่นเองนะคะ นี่ฟิลเล่ Red Oak Red Oak โอเคเลยนะคะ Red Oak เขาชอบแดดมาก Red Oak แล้วก็ Green Oak Green Oak ก็ยังโอเคอยู่นะคะ นั้นเดี๋ยวหมูอ้วนจะให้น้ำเขานะคะ วิธีการให้น้ำตอนกลางวันนะคะ ง่ายมากเลยก็แค่พรมน้ำนะคะ ให้แปลงเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นนะคะ ให้ผักเขาสดชื่นนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ให้น้ำตอนกลางวันเนี่ย ผักจะใบเฉาไปเลย ถ้าใครพอมีเวลานะคะ ช่วงก่อนเที่ยงนั่นเองนะคะ เวลานี้เราต้องมาให้น้ำเขา เราก็ดูแลเขาแบบนี้นะคะ เช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์แรกที่เราปลูกไปนะคะ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้ว เราก็ดูแลรดน้ำเช้ากลางวันเย็นได้ปกตินั่นเองค่ะ ผักของเราเนี่ยก็มีทานแน่นอนในหน้าร้อนหน้าแล้งที่สำคัญถ้าใครทำขายก็มีขายแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ เทคนิคดีๆที่หมูอ้วนนำมาแนะนำทุกๆคนในช่วงหน้าร้อนกำลังจะแล้งแบบนี้นะคะ ถ้าเรารักษาความชื้นความชื้นของหน้าดินไม่ให้น้ำระเหยออกบนชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็ว และรักษาความชื้นใต้ดินโดยการที่ป้องกันไม่ให้น้ำซึมผ่านดิน ชั้นล่างได้รวดเร็วนะคะ ก็จะทำให้เราปลูกผักหน้าร้อนหน้าแล้งได้อย่างง่ายๆสไตล์ของหมูอ้วนคนนี้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ถ้าคนไหนนะคะสนใจที่จะทำ กรอบแปลงเชอไม้เชอร่านะคะ แบบง่ายๆของหมูอ้วนนะคะ ก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้นะคะ หมูอ้วนนะมีกรอบนะคะของไม้ฝาเชอร่านะคะ เพื่อที่จะยกแปลงอัจฉริยะง่ายๆ แบบที่หมูอ้วนทำให้ดูในแปลงนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ หมูอ้วนมีบริการ My Shop นะคะ เปิดลิงก์สินบริการสินค้าให้กับทุกคนง่ายๆ เพียงกดปุ่มชำระเงินนะคะ จัดส่งไวทั่วประเทศนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนอาจจะแปะลิงก์ My Shop ของหมูอ้วนเอาไว้ ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์แน่นอนนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกคนเข้าไปดูใน My Shop ก็ได้นะคะ สั่งเวลาไหนก็ได้นะคะ รับประกันได้ว่ารับสินค้าไม่เกิน สาม วันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้และคลิปนี้นะคะ หมูอ้วนก็ต้องขอลาไปก่อนที่สำคัญเลยนะคะ จะร้อนจะแล้งแล้ว อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ชอบปลูกผักในหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้จะได้มีผักทานกันเยอะๆนะคะ ค่ะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมข้อต่อไม้เชอร่าของหมูอ้วนนะคะ